อ่ะสวัสดีครับก็มาอยู่กันที่นี่นะครับ เดี๋ยวกล้องไปมุมแล้วนะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ เดี๋ยวต้องไปเอาธูป ดอกไม้ ก็มาขอ โชคนะครับขอโชคขอลาภนะครับขอให้ได้โชคดีนะครับ ขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับ ขอให้โชคดีกันทุกๆท่านนะครับใน งวดของวันที่สิบ หกนะครับธันวาคมนะครับ ใครที่โชคดีแล้วนะครับก็อย่าลืมนำเงินที่โชคดีนะครับไปทำบุญด้วยนะครับ ก็สวัสดีนะครับสวัสดีสมาชิกนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกท่านเลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่วัดนะครับวัดละหารไร่นะครับแล้วก็จะอยู่นะครับในศาลานะครับ พระคุณแผนนะครับซึ่งไม่ได้มานานแล้วนะครับก็ เดี๋ยวมากราบไหว้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะยังไงก็ขอให้ท่านที่ดูคลิปนี้ครับขอให้โชคดีนะครับ สาธุสาธุ นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมณีพระศรีสาสสุตมะ สุขังยถาพุทธนะพุทธวิชาธรรมวิชาสังฆวิชาอังคีทา สิวริตมาเทระมาวัฏามิตุโตอวัฏามิทาติอวัฏามิสัพสุพุทธธรรมสังฆปุเชมินะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมณีพระศรีสาสสุตมะพุทโธธรรมสังโฆยถาพุทธนะพุทธวิชาธรรมวิชาสังฆวิชา ทังสิวริตมาเทระมาวัฏามิตุโตอวัฏามิทาติ สัพสุพุทธธรรมสังฆปุเชมินะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมณีพระศรีสาสสุตมะพุทโธธรรมสังโฆยถาพุทธนะ ธรรมวิชาสังฆวิชาอจิทานังวรพุทธาสิริธรรมศิลาอาทังพุทธ พุทธธรรมสังฆวิชาสาธุสาธุสาธุนะครับวันนี้ซึ่งผมได้นำ ดอกไม้นะครับ แล้วก็ผลไม้นะครับมาถวาย นะครับ ก็ขอให้นะครับ คนที่ดูคลิปนี้นะครับ ขอให้เขาได้โชคดีนะครับในงวดวันที่ สิบหกนะครับ สาธุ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 ขอให้ผลไม้ที่ผม ถวายนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเซียมซีกันดูนะครับเซียมซีกันดูนะครับเผื่อนะครับ จะได้นะครับจะได้ เลขท้ายเซียมซีเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะเซียมซีมาสองตัวเลขนะครับแล้วมาดูกันครับว่าจะได้เลขไหนนะครับ สาธุสาธุสาธุครับ นะครับเลขออกมาแล้วนะครับ เซียมซีที่หล่นมาอันแรกนะครับ ก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ และเลขต่อไปนะครับ เห็นเขียนเป็นเลขไทยเป็นเลขเก้านะครับก็น่าจะเป็นเก้านะครับเลขเก้าก็หกนะครับ แต่เขียนเลขไทยเป็นเลขเก้านะครับ นี่นะครับ ก็ตามนี้นะครับก็ขอให้นะครับ คนที่ดูคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีนะครับใครที่นะครับพอมีโอกาสนะครับก็แวะเวียนนะครับมาทำบุญนะครับที่นี่ได้นะครับ ที่แห่งนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ จะเป็นศาลานะครับ ศาลาที่เพิ่งทำใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็อยู่ที่นะครับ จังหวัดนะครับระยองนะครับใครอยู่ใกล้ก็แวะเวียนมาได้นะครับที่ระยองนะครับมีที่เที่ยวเยอะนะครับ ก็สาธุสาธุสาธุนะครับ ขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับขอให้เขานะครับ ได้โชคดีนะครับกันทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับถ้าวันนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มานะครับเข้ามาในที่แห่งนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูเจ้าแม่ใหม่นะครับ เป็นพายแม่ส้มนะครับ เป็นพายแม่ส้มนะครับ หลวงปู่ทิมได้นำเอาความรักความห่วงใยที่แม่ มีต่อลูกนะครับมาอธิษฐานเป็นพลังความรักและสร้างเป็นพระขุนแผนขึ้นนะครับ สร้างขึ้นนะครับลูกศิษย์ วันที่สิบหกตุลาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ สามนะครับ นะครับก็มีนะครับ มีชุดไทยนะครับ เราได้นำ ส้มนะครับมา ถวายแล้วนะครับ นั่นเลยครับขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีนะครับกันทุกๆท่านด้วยนะครับ รู้สึกว่านะครับ ส้มลูกนี้จะหลุดร่วงใช่ไหมครับ นะ ลองดูครับ ก็คงไม่เห็นอะไรแล้วครับเนาะนะครับเอาตาม เซียมซี นะครับซึ่ง เซียมซี ได้เมื่อกี้นะครับก็เลขสวยแล้วนะครับ เลขมงคลแล้วนะครับ ก็ขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีในงวดวันที่สิบหกนะครับ ธันวาคมนี้ด้วยนะครับใครที่โชคดีแล้วนะครับอย่าลืมนำเงินที่โชคดีนะครับไปทำบุญนะครับต่อดวงนะครับเสริมบุญนะครับแล้วก็ช่วยเหลือนะครับคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับเนาะนะครับผมเชื่อว่าเราทำดีแล้วเราก็จะได้ดีนะครับใครที่ทำดีแล้วยังไม่ได้ดีนะครับก็ต้องอดทนในการทำดีนะครับเนาะเพราะว่านะครับ การทำดีไม่ใช่ทำง่ายๆนะครับ แล้วก็ต้องอดทนในการทำดีนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ